สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเรา
สวัสดีครับ
สองคนอีกเช่นเคยนะคะ เย
เย้
้
อาจจะตบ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 
ใน minecraft เอาชีวิตรอด 1.18 นะคะทุกคน
เย้แต่ไม่รู้ว่า EP ไหนแล้วนะทุกคน
ใช่ คือจะบอกว่า
ลืม
คือเราอ่ะไม่ค่อยได้อัดคลิปนะช่วงนี้ เพราะว่าโรงเรียนเปิดแล้วนะคะ คุณเซฟก็ไปโรงเรียนนะ
ใช่
แต่ว่าโรงเรียนเรายังไม่เปิด แต่คุณเซฟเปิดแล้ว เวลาก็ไม่ตรงกันนะคะ แล้วเวลากลางคืนก็มีเวลาเล่นแค่ตอนกลางคืนนะ
ใช่
เราก็มาทำนี่นะคะทุกคน คือเราจะมาอวดทุกคนนั่นแหละทุกคน นี่ทุกคน
ดาบดาบนะ
ชาวบ้านของเราเป็นกระเป๋าเขียวกระเป๋าทองหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราแลกของกับน้องๆนะ
ใช่
นี่แล้วเราก็ได้ทำดาบโหดมาด้วย ดาบตอนนี้แค่ดาบ
โหดมากเลยแบบ สุดมาก
ก็คือโหดสุดนะคะ เท่าที่เรามีนะ อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
คืออันนี้เราไม่รู้นะคือคุณเซฟเขาทำให้ละ
ใช่ สุดสุดแล้ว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  แล้วก็นี่ธนูของพี่นะก็สุดแล้วเหมือนกันแต่ขาดอีกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆแล้วนี่
ใช่ คือเราแลกของคือแบบปั๊มกระดาษคือแบบตาเปียก
เธอ
<laughs> ลิ้นพันกัน
ใช่
ตาเปียกตาแฉะมากเลยทุกคน คือแบบเยอะมาก แล้วก็แลกกับน้องๆจนกระเป๋าน้องแบบทอง แล้วก็กระเป๋าน้องเป็นสีเขียวแล้วนะคะทุกคน แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
นี่เธอ ลองดูว่ามันจะเป็นกระเป๋าสีอะไร
ใช่ คือเราอ่ะ
มานี่ครับ
ก็พยายามพากันปั๊มเลเวลนะคะทุกคน
นี่
จากการฆ่าสัตว์ฆ่า monster อะไรก็ว่ากันไปนะ เพื่อให้เราได้เลเวลมาวันนี้เราจะไปอัพชุดเกราะกันนะคะทุกคน
ใช่
<laughs> เราก็
นี่อ่ะเธอ
ไหน
ลองแลกกับน้องตัวนี้ดู
ใช่
ลองแลกเป็นน้ำรอบ
คือน้องตัวนี้มันกระเป๋าสีเขียวแล้วนะทุกคน เราก็อยากรู้ว่า
อยากรู้ว่ามันเป็นกระเป๋าสีอะไรนะทุกคนมันเป็นเลเวล5ลองแลกสิ
ใช่ ลองดูว่าอะไรอะเธอไม่เต็ม
เฮ้ยนี่ไงเธอกระเป๋า diamond เฮ้ยโคตรเท่
อุ๊ย น้องเป็นกระเป๋า diamond เลยทุกคน
น้องคือรวยจัดเลยนะนี่คือเราแลกทองจนแบบ
<laughs> นี่คือคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนะคะ ก็คือลุงคนนี้นี่เอง
<laughs> ลุงคนนี้นะฮะ
<laughs> จริงดูดิ
ก็คือเวลตันแล้ว
อันนี้
น้องคนนี้เวลตันแล้ว
ลุงคนนี้รวยแล้วพัฒนาหมู่บ้านด้วยนะคะ
ใช่ max level นี่ บอกเลย max level เลยฮะ
<laughs> อย่ารวยแล้วไม่พัฒนาหมู่บ้านนะ
ฮะ <laughs> เธอไป ใช่แล้วต้องพัฒนาหมู่บ้านด้วยนะฮะ
แล้วก็
ไม่ใช่ปล่อยให้
อะไรอีก ไอตัว
ว่างเปล่า
ก็ใช่ลืมบอกไปนะทุกคนนี่เราไปเอาเคลมาด้วย เคลนี้เราไปขุดมาจากตรง บ่อน้ำนู่นตรงนั้นนะทุกคน เราเห็นตัวแล่กเคลด้วยนะเธอไหน
ใช
ไอตัวไหนมันแลกเคลเธอไปหามา เอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้
อืม นี่หรือเปล่า นี่ใช้แลกขนแกะ
นี่คนนี้คนนี้นี่ เจอแล้วนะคะ คือเคลในแผ่นนี้ก็แบบหาง่ายนะทุกคน เอามาแลกเป็น emerald ก็ได้ แลกกันเลย เธอน้องแลกเคลแล้วนะ
เขาโยนไปให้เธอแล้ว
โอเค
แล้วคนนี้แลกมันฝรั่งคนนี้เขาแลกมันฝรั่งเขากดแลกเลเวลก่อน
โอเค ก็จะมีคนแลกมันฝรั่งด้วยนะ
โอเค
ก็เป็นพวกชาวนาชาวบ้าน เราดีเหมือนกันนะว่าในหมู่บ้านเรา
เวลเขา 46 แล้ว
มีคนทำอาชีพหลายอย่าง เราก็เลยได้แลกหลายอย่าง
ใช่
ตัวนี้คุณเซฟแลกแล้วใช่ไหม
อู้เธอใช่อันนี้เอาหินนะโอ้เธอจากก้อนที่แบบที่เราทิ้งกันนะ ก็กลายเป็น emerald ได้เลยนะฮะ
ใช่ เอาขยะมาแลกก็กลายเป็น emerald ได้นะ เป็นเงินได้
ใช่ ไม่เรียกว่าขยะดีทุกอย่าง
ดีมากเลย
ทุกอย่างใน
<laughs>
Minecraft มีประโยชน์นะฮะทุกคน
เหรอ
ตอนนี้ที่เราแบบ
นี่นะ ตรงนี้ที่เรามาขุดเอาเคลนะ
ใช่ตั้งแต่พี่รู้ว่าแบบ ว่ามันต้องใช้กับ ใช่
เดี๋ยวไป
เนี่ยพี่ไปหาปั๊มเลเวลกันนะ รู้ไหมน้องๆน้องๆพวกพี่ไปหาปั๊มเลเวลกันนะแบบ
ใช่ ไหน
ทำกันแบบ เลือดเหงื่อตกอะ
ไหนเธอขอดู
<chuckles>
ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอัพชุดเกราะกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนไปดูอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะ
ใช่
ที่พวกเราไปหากันมาด้วยทุกคน
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปบ้านกัน
แล้วเราก็ ใช่คือวันนี้เราจะมา ทำชุดเกราะ
ใช่
หลังใหม่โอเค
เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ทุกคนดูทั้งหมดเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น Emerald ที่เราได้มาทั้งหมดที่เราไปแลกเพื่อปั๊มเลเวลมานะ
ใช่ครับ
ก็ ตามจริงอะเลเวลเรามันควรที่จะเยอะกว่านี้ด้วย เพราะว่าเราอะตายนะทุกคน
ตาย
ตายบ่อยมาก เราตอนนี้เราก็เลยแบบนี่นะ อัปเดตนะคะทุกคน สะพานนี้เราสร้างนะ เราเข้ามาเล่นกับคุณเซฟแล้วก็สร้างแล้ว
<chuckles> ใช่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 
ก็มีฟาร์มวัวตรงนี้เล็กน้อยนะ เพราะว่าเอาไว้ปั๊มเป็นพวก หนังวัวหนังสัตว์นะทุกคน แล้วก็ตรงนั้น
และนี่นะ
ก็จะเป็น
อันนี้ก็ของคุณเปิ้ลที่คุณเปิ้ลทำ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มเอ้ย
ที่ผลิตลาวา
ที่ผลิตลาวานะทุกคน นี่
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นสวนผึ้งเล็กๆนะฮะ
ตรงนี้นะ เราน่ะ คือตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจ คือเราอะเอาต้นอ่อนมันมาปลูก
เอาต้นไม้มาปลูก
แล้วมันก็เกิดขึ้นมานะ ก็เป็นผึ้งเกิดมา แล้วมันเยอะมากเลยทุกคน คือแบบ
แล้วคือสวยมากอะ
อุดมสมบูรณ์มาก เราก็เลยเอาดอกไม้อะไรมาปักปักวางวางให้น้องๆนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาน้องกลับบ้านด้วยนะ
ใช่
แต่จะเป็น EP หน้าก็แล้วกัน
แล้ว
เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนนะคะทุกคน
โอเค
ดึกละ ทุกคนดูดิท้องฟ้า เอ้ย shader ก็ยัง bug อยู่เหมือนเดิม ท้องฟ้าก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ตื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะ เจอแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะ ว่าเราได้เพชรมาเท่าไหร่
นี่
คือเราไปลงเหมืองตรงนู้นมานะทุกคน เดี๋ยวเรา
เธอนี่ตรงนี้ตรงนี้เธอจะออกไปทำไมนี่ตรงนี้
ไม่เขาให้น้องๆ เขาจะเดินมาบอกว่าเราไปลงเหมืองฝั่งนู้นนู่น เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ก็เราใช้
ใช่แล้วนี่ที่เราได้เพชรมา
Fortune นะคะทุกคนตามจริงคือเราเจอไอเนี่ยเพชรมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่ กล้องบนเลย
แต่ว่าเราใช้ Fortune ขุด มันก็เลยได้เยอะ
ใช่
มันโกงคือเราได้ Fortune เนี่ยทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูว่าเราได้ Fortune ไปดูได้นะคะในคลิปที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไว้นะ
ใช่ น้องๆก็จะสังเกตเห็นว่าเห็นพวกพี่ทำไมถึงมีแร่ดำต้อง5อัน
นี่
คือเรา ไปลงมานะฮะแบบ
ใช่
คือเราไปลงมากับคุณเปิ้ลตอนนั้นไม่รู้ว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวเราก็จะอัพชุดเกราะเสร็จแล้วเราจะพาน้องๆไปดูนี่แหละ
ก็เลยลง
คือเราที่เราบอกว่าเราจะพาไปดูอะไร
ใช่
คือเราไปดูที่เราเก็บแร่ดำเนี่ยทุกคนไปเธอทำชุดเกราะเลย
ใช่แล้วครับ มา เธอเวลเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เขาเวล48
48เหรอ จากที่พี่คำนวณมาน่าจะไม่พอนะ
ไม่พอก็เก็บไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยว ทำชุดให้เธอก่อน
โอเค แต่ตอนนี้คือ
เราใส่ protection ก่อนเอางี้เอาใส่ protection ก่อน
เราอยากได้ชุด ตอนนี้คือเราอยากได้ชุดมากเลยนะคะทุกคน ให้คุณเซฟ
เพราะเราปวกเปียกมาก
ครับชุด <laughs> ใช่ ใส่ชุดเหล็กมาแบบหลายพีละ
นี่เราก็จะเอาเพชรไปถลุงกันเลยนะฮะ
ฟาร์มอ้อยของเราก็โตเรื่อยๆ เราก็มานั่งปั๊มกันนะคะ ปั๊มแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนน่ะ
ใช่แล้ว
<coughs> อ่ะทุกคนนี่นะคะที่เราไปแลกมาก็จะเป็นส่วนของชุดเกราะทั้งหมดเลยนะ
แป๊บนึงนะ
เราใช้ทั้งหมดที่นี่ที่แลกมาได้ เราใช้กระดาษไปทั้งหมด3ลัง4ลังอ่ะทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย
ประมาณ4ลัง
คือหมดเลยอ่ะ เกลี้ยงเลยอ่ะ คือแบบจนเลยทุกคน
ตัวนี้เบาเลยอะ
<laughs> ใช่ ตัวเบาเลย
ตอนนี้เพชรที่เราทำมาชุดเกราะเราเหลือแค่16เม็ดกลายกับบวกกับอีกนี่อีก4เม็ดก็กลายเป็น20เม็ดนะครับทุกคน
เย่เราจะได้ชุดเกราะเพชรแล้วนะคะทุกคน
โอเค
หลังจากเหนื่อยไปนาน
นี่แล้วก็มาทำการตีกันเลย
โอเค เธอจะตีให้เขาก่อนใช่ไหม ทำการตีนะครับ ตอนนี้
ก็นี่ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วน้องๆก็จะดูเราน้อยน้องๆไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
แล้วก็เข้าใจ
เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยทุกคน
แต่เราก็จะพยายาม
<laughs> ลงคลิปน้อยกว่าเดิมมากเลย เพราะว่า
ใช่
นั่นแหละ เราว่างไม่ตรงกันนะคะ
พี่ก็ไม่ค่อยว่างด้วย
เอามาเธอ
มันยังไม่เต็มเลยอะ มันต้องใส่
โอเค
mending
เดี๋ยวคือมีคนบอกว่าอยากให้พี่เล่นเซิร์ฟเวอร์ของ Creeper ใช่ไหม เธอ
มันคืออะไรน้องๆน้องๆอธิบายให้เราแบบชัดเจนหน่อยได้ปะ
นั่นดิเราไม่เข้าใจนะ
แบบพี่ไม่รู้จริง
ที่แบบเราเงียบเราไม่ได้ตอบ ของคนที่มาเม้น คือเราไม่รู้นะว่าเราจะตอบอะไร เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆอะไรคือเซิร์ฟเวอร์ของ Creeper นะ
ๆใช่
ถ้าใครรู้อะไรก็บอกได้นะคะ คือเราไม่รู้กันจริงๆนะทุกคน
เรียกว่ารู้ไม่ เรียกว่าไม่รู้เลย
ตามจริงคือเราอะอยากได้ชุดเกราะ รองเท้าที่เป็น รองเท้าแบบเดินบนน้ำแล้วกลายเป็นน้ำแข็งด้วยนะทุกคนแต่ว่าเราอะน่าจะต้องรออีกสักพักแหละปั๊มกระดาษอีกยาวๆเลยทุกคน
ใช่เรดิโกคุณเป็นจากเรดิโก
นานมาก ชอบอะอยากเอามาใส่เล่นทุกคนมันดูน่ารักดี เอาชอบก็คือชอบนั่นแหละ <laughs> เสร็จยังเนี่ยเธอ
ใช่ คุณเปิ้ลครับ
ดูคุณเซฟนะคะ
แป๊บนึงสิมันต้อง
คุณเซฟกำลังเรียบเรียงการทำชุดเกราะให้เราอยู่
คุณเปิ้ล
ตอนนี้นะคะเราได้ชุดมาแล้ว
ครบ
เย้ สวยมาก
เธอจ่าย
เดี๋ยวเราจะใส่ชุดกันเลยดีกว่า ชึบ เอา ชึบ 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 เรียบร้อย เธอ ดูน้องสิ
ไหน
น้องสีฟ้า อันนี้ของเธอใช่ไหม แล้วเราเอาชุดเกราะอันเก่าไปไว้
ใช่
ในไหนดี
ไหนๆก็ได้สักที่หนึ่ง เธอก็ใส่ไปเลยที่
อ่ะ ต่อไปเราจะมาใส่ชุดเกราะให้ของคุณเซฟกันนะ
ใช่
ใส่ถูกไหมเนี่ย <laughs> โอเค
ก็ใส่ไปเถอะมัน
ครับไม่เมื่อกี้เขาวางผิดช่องไง
อืม
<laughs> เธออะ เออ
นกบ้านคุณเปิ้ลก็จะเยอะๆหน่อยนะ
<laughs> ได้ยินไหมทุกคนคือเสียงนกเยอะมาก เรียบร้อย
ตอนเช้าอากาศดีนะนี่เรามาตั้งแต่8 โมงแล้วนะครับทุกคน
ใช่เพราะว่าเรา
ไม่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 เธอเก็บไปเธอเก็บไปก่อน
เออ ลืมขอโทษ มา
แล้วก็อันนี้ต่อ
ในที่สุดเราก็จะได้ชุดเกราะแบบโหดๆกับคนอื่นเขาสักที
ใช่ นี่เราเล่นมาหลาย EP นะทุกคนเพิ่งจะได้ชุดเกราะ
<laughs>
เรามัวแต่ทำอะไร <laughs> คนอื่นสร้างบ้าน คนอื่นจะสร้างบ้านเป็นแบบ EP หลังๆนี่เราเลยสร้างบ้านแต่ EP
อะไรอีก
แล้วก็
Mending เหรอ
mending
โอเค สุดท้ายแล้วใช่ไหม
mending สี่ชุด ใช่
ชึบ ชึบ
สรุปว่าเราแลกเกินนะ แลกเกินมาหนึ่งไม่เป็นไร
เดี๋ยว เสื้อ ชึบ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็แลกให้คุณเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เลเวลหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย หมดตูด
พอดีเลย
ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่าง
เหลือเนี่ยได้ชุดเกราะมาเนี่ยนอนกันเถอะ
นอนกันก่อนนะคะทุกคน
ใช่นี่คือเราได้ไปข้ามวัน
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะคะ ทุกคนตอนนี้คือคุณเซลเขาก็ได้ใส่ชุดเกราะแล้วนะ
<coughs>
แต่ว่าเรามองไม่เห็นมันบั๊กนะทุกคน ทำไมมันต้องบั๊กอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่เพราะว่า ใช่ เป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนตั้งแต่ shader แล้วดูดิท้องฟ้า <chuckles>
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปในนรกนะคะ ไปดูความ
ใช่
ที่แบบเราไปหากันมาแล้วมันแบบ เลอะเทอะมากเลยแบบ คือแบบเราเอาระเบิดไประเบิดอะแล้วมัน <laughs> อุ๊ยเจอแล้วเธอเขาเห็นเธอละชุดเกราะเธอ สีฟ้าเลยอะ
เอ้ยเขาเห็นเธอเหมือนกันโอ้โคตรสวยเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปในนรกกันนะคะ
โคตรสวยเลย
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะ
ใช่
<laughs> ก็คือแบบหาคือหายากมากเลยนะสำหรับเราเราคิดว่าการหา Netherite ยากมากเลยสำหรับคนอื่นอาจ
ยากนะแต่พอเวลาเรามาใช้ไอ้นี่ที่นอนนะโคตรง่ายเลยทุกคน
ใช่
สนุกมาก
โอเคอันนี้คือนรกของเรา
บอกคำเดียวว่าสนุกมาก
<laughs> นรกของเราสองคน
นรกของเรา เราจะลงนรกกันไปเลยเอ้ย พอเลิกร้อง
<laughs> คุณเซฟร้องเพลงนะทุกคน ใครได้ยินบ้าง เขาไม่ตัดนะ
ตายเลยเขาด้วย
<laughs> ไม่
คุณเปิ้ลใจร้ายใจดำนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นของที่เรามาวางนะ
ถ้าได้ยินเสียงที่
ก็มาหาวางเราตอนที่เรามาหา
นี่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 
ขุดนั่นแหละทุกคน ไม่รู้ว่าจะขุดตรงไหน ขุดไปก็เจอแต่ลาวา เราก็เลยต้อง
ใช่ นี่นี่ทางนี้เธอ
เธอชุดเกราะเราเหลืออะไรนะ
ไม่เหลือแล้วล่ะ ครบแล้ว
ครบแล้วเลยเหรอ ไหนเธอบอกว่า
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
เหลือ
เธอเธอเธอ
อุ๊ยอุ๊ย หมูเต็มเลย
เธอช่วยเขาดีเอาแล้วเธอไม่ช่วยเขาล่ะ
<laughs> ก็น้อง
คุณเปิ้ลเป็นอะไร
เอออยู่ <laughs> ชึบ
ดาบก็แรง
ดาบก็แรง ไม่แรงได้ไง
ดาบก็แรงไม่เฟี้ยวได้ไง
เออ ต่อให้ดาบแรงแค่ไหนก็ไม่เฟี้ยวเหมือนเดิมนะทุกคน หมายถึงเรานะ
คุณเปิ้ลเขาช้า
เพราะว่าพี่ขี้กลัวมากเลย <laughs>
จริงขอแบบฟูฟู
โอ๊ย
เธอหลบเธอหลบ
ถอย น้องจัดการเอง
ไม่เขาจะเก็บเวลชุดเกราะเขาแม่ง
ไป ตอนนี้ได้เวลมาสองเวล <laughs>
ชุดเกราะเขาขึ้นเลยอ่ะเขาแบบขึ้นใช้งานเลยเธอน่ะโอ้ไม่สวยเลย
ชุดเกราะเขาก็ขึ้นใช้งานเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเพราะเราต้องใช้งานอยู่แล้ว
ไป อันนี้ก็คือทางลงนะคะ เรามาขุดกับคุณเซฟ คือแบบ ขุดไปก็เจอแต่ลาวา
นานมากอ่ะ
จะตาย
คือเราต้องขุดถึง Y 12อ่ะทุกคนคือเราขุดจนแบบ
เนี่ย ใช่ คือเราตายเพราะพวกนี้แหละทุกคนแบบลาวงลาวา เต็มไปหมด ลาวงคืออะไร
<laughs> อะไรคือลาวงเธอ
เขาว่าแล้ว
อะไรคือ
ว่าเธอต้องเล่นแบบนี้เขาเลยเล่นก่อนเธอ
คุณเปิ้ลเขาชอบเล่นแบบนี้กับพี่ก่อนนะ
ลาวง
แบบ สมมุติพี่แบบจะไปอาบน้ำอาบท่าเปิ้ลบอก
โอ้ย เธออะ
อะอะไรคือ
แต่แดถึงแล้ว
อาบท่า
นี่นะ คือขุมสมบัติของเราที่เรามาหา netherite แล้วดูสภาพ
ใช่และให้น้องๆมาดูกล่องก่อนเธอให้น้องๆมาดูกล่อง
สภาพคือยับมากเลยอะทุกคน
นี่น้องๆน้องๆดูในกล่องนะดูดิ
ไหน นี่ อันนี้ในกล่องเราได้ netherite มา 24 ก้อน อุ๊ย ใครทักมา <laughs>
กิ๊กคุณเปิ้ลนะทุกคน
มั่ว แล้วก็เราก็หาอันนี้เพชรนี้เอามาจากบ้าน
<laughs> บ้านเก่าเราเอ้ยบ้านไอ้นี่บ้านหลักเรา
หลักเรา ตรงนี้ก็เป็นที่ทิ้งขยะเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาอัดหาให้ทุกคนดูนะ วันนี้น่าจะไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูนะ
โอเค
คือมันเลอะเทอะมากเลยดูดิ คุณเซฟนะ เอาระเบิดมาเอาระเบิด เอาเตียงอะมาระเบิด
มันก็ต้องอย่างนี้แล้วทุกคนเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบเราจะได้หาเจอ
นี่ตรงนี้คือแบบ ลึกลงไปนู้นคือเราหาลึกมากจนถึงที่มันเป็นแบบไฟสีฟ้าเลยนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
ใช่
หาแบบ
ไม่ใช่เราตรงนี้เป็นไบโอมสีแดงใช่ไหมเราหาจนแบบเราระเบิดยาวจนไปถึงไบโอมที่เป็นสีฟ้าไฟสีฟ้า
ใช
ต้องพูดแบบนั้นใช่
่
เนี่ยเห็นไหมน้องๆทุกคนจะเห็นแบบมันจะมีเหมือนหิ่งห้อยสีแดงลอย
ไอหิ่งห้อยสีแดงๆคืออะไรเหรอ
คือไบโอมสีแดงไง
อ๋อ ไปอมป่าแดง อ๋อ อันนี้
เธอตี
ไม่กล้าสงสารมัน
เธอตีน้องเลย เธอหลบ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 
อุ๊ย ตกใจ
คนนะนี่คือประสิทธิภาพของธนู
<laughs>
ที่แบบ แรงแล้วนะทุกคน
เรามาอัดเช้าๆเลยทุกคนตอนนี้
ใช่
นี่ อันนี้ก็เป็นแบบ
เสียงก็แบบเพิ่งตื่นจริงๆนะทุกคน
ใช่ นี่ อันนี้ก็เป็น ทางที่เรามาหากับคุณเซฟนะ นี่ไปทางนู้น
ใช่
ระเบิดคือ
อันนี้ก็จะเป็นทางของพี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางของคุณเปิ้ล
ใช่ เราระเบิดจนเลอะเทอะหมดแล้ว
เรา เราแยกทาง ใช่
<laughs> เลอะเทอะมากเลย
เรา ใช่เราแข่งกับคุณเปิ้ลว่าใครหาเจอก่อนชนะแล้วคุณเปิ้ลก็หา
ใช่เราหาก็เจอก่อนคุณเซฟนะ
เจอก่อน
เราชนะนะ คุณเซฟต้องทำโทษเธอร้องเพลงเลย
คุก อู้ไม่เอา
<laughs> เร็ว
ไม่เอา
<laughs> ร้องเพลง
เกรงใจเสียงเขาเสียงเขาไม่พอ
<laughs> ขนาดเสียงพูดยังเพราะเลย
ไม่ก็หรอกอ่ะเสียงพูดเพราะแต่คนร้องเพลงไม่เพราะ
<laughs> ร้องไม่ถูกคีย์
จริงแล้วทุกคนพี่ร้องไม่ตรงคีย์ร้องมั่วหมดอะ
เราอะอยากให้เปิดให้ทุกคนมาเข้ามาช่วยเราหาแร่ดำเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดยังไง
แต่ว่า
คือมันแบบหลายอย่างอะ Wi-Fi เราก็ไม่ดีนะทุกคนมันเอ๋อมากเลย
ไม่เสถียร
มันไม่ค่อยเสถียรอะ เราก็เลยต้อง
ใช่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากให้ทุกคนสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้มาเล่นด้วยกัน
ใช่ อยากให้ทุกคน
<laughs> เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
ใช่แต่ละ
อะไรเธอจะพูดอะไร
ก็แบบว่าเรารอไอ้นี่ไงก็รอแบบคนถ้าแบบน้องๆแบบช่วยกันแบบกดไลค์แบบมีคนดูเยอะๆเราก็จะได้แบบเปิดห้องเร็วๆเราจะได้ทำเซิร์ฟเวอร์ไง
ใช่ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้านะคะ ว่าเราสองคนจะทำอะไร สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับเจอกันครับเจอกัน EP หน้านะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
<laughs>